ขนสัมภาระนางลงจ้า เราจะได้ truck คันใหม่ละ เราต้องเคลียร์ของออกจากตรงนี้ก่อน นี่ไงที่บอกว่า มาต้องเคลียร์ของ ไม่เคลียร์ของไม่ได้ ของไม่มีที่จะเก็บ
I see trailers parked all over the place.
Huh?
I see trailers parked all over the place.
Well, I don't think they're gonna mess with it. And like I said, it's got a kingpin lock. There's no way they can touch it.
You're not gonna be able to leave that there, though.
When they're done, it's going over there.
Yeah, I know. After all the other stuff goes there.
นี่แหละของพวกเนี้ย จะไปอยู่
Yeah.
ตูบน้อยหลังบ้าน
Then I will put the truck over there.
เพราะ มันของแน่นตู้แน่นหมดเลย เฮ้ยเหนื่อย จะเสร็จแล้ว บ้านน้อยคอยรักอยู่โน่น <laughs> ใกล้เสร็จละ เป็นเม็กซิกันสร้างให้ นี่นะ น่ารักนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ คือของทั้งบางส่วน ภายในบ้านมันแน่นแล้ว ก็เอามาใส่ในนี้ นี่ พอดีเลย ตรงนี้จะเป็นที่รถจอดมอเตอร์โฮม แล้วก็ อุ้ย ดอกกุหลาบบานตอนไหนเนี่ย เฮียเมียมาในกระถางตอนไหนนะ ไม่เห็น นี่ค่ะ ก็ไม่งั้นเขาก็จะลากรถแบบนี้ นี่ค่ะ ถ้ามีรถกระบะเขาจะไปตกแต่ง เสร็จแล้วเขาก็จะลากนี่ค่ะ รถช่างก็จะลากนะคะ ทำเสร็จอย่างนี้แหละ นี่ ของที่ move มาจากมิชิแกนที่ย้ายจากบ้านมิชิแกนอ่ะ จะเอามาใส่นี่ แล้วเนี่ยจะเอาไว้ใส่รถคันนี้ เพราะว่าเดี๋ยว daddy mommy จะไปเที่ยวแคนาดา จะต้องเคลียร์ของที่อยู่ในคันเนี้ย ลงรถกองรถคันเนี้ย นั่นนู่นรถงานนั้น ไม่ใช่เล็กๆนะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่แหละรถ truck อเมริกา เดี๋ยวให้ดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูนางดูนางดู เดี๋ยวซื้อหวยซื้อหวย <laughs> ติด 7อีกแล้ว คันนี้ก็ติด 7จ้ะ นี่รถนาง อ่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยวให้เทียบดูบ้าน ใหญ่มาก นางเข้าบ้านทีต้องเคลียร์ของออกหมด